แปลงนี้ใช้ยิปซัมอะไรคะ
จำชื่อได้ไหมเนี่ยโปรแคป
โปรแคปค่ะแต่โอเคไปแปลงนี้คือโอเคแล้วจากที่ว่าเออเมื่อก่อนนะว่าว่าเออลองแล่แต่เนี้ย
อืม
โอเคแล้ว ยิบซ้ำโหโห
โป โปรแคป
โอเค
ลองแล้วนี่คือดีใช่ไหมคะดีหรือไม่ดี
ก็
ดีค่ะดีค่ะ
กวินบินได้โอเคไหม
โอเคแล้วกวินบินได้โอเคแล้วครับ ถ้าไม่โอเคไม่ให้เขาชวนแล้ว
ทำไมโอเคนี่
อ่านี่ให้เขาชวนแล้ว
กวินบินได้ดีอย่างแรง
นี่ให้เขาชวนแล้วโอเคแล้ว
ถ้าไม่สวยนี่อด
กวินบินได้ดีอย่างแรง
ดีอย่างแรงแล้วค่ะ
นี่นี่ออกยอดหมดนะ เอฟ ซี นะ โอ้ยอดอ้วนมากเลยเห็นไหม
ค่ะค่ะ
นี่
หยดอ้วนหยดอ้วก
เอาไปจิ้มน้ำพริกเหลา
เดี๋ยว
ก่อนใส่มันไม่ใช่อย่างนี้หรอ
ใช่มันไม่ได้อย่างนี้แหละเออ
ไม่จ่ายไม่จ่าย
เออ
เหรอ
เหนื่อยอย่างแรง <laughs> ยอดเหนื่อยอย่างแรง
ซึ่งนี้เอามาใส่โอ้ดีใจมามาเลย
ก่อนเจอกวินนี่เหนื่อยอย่างแรง
อ่าเหนื่อยยัง
เหนื่อยอย่างแรง
ตอนนี้เริ่มชื่นใจยัง
ชื่นใจแล้ว
ครับ
โอ
ชื่นใจแล้ว
ชื่น้ใจ
เยี่ยม
ชื่นใจชื่นใจแล้วทีเนี้ย
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านผ่านผ่านไปเลย หรือผ่านไม่ผ่านเลย อันนี้ถามก่อนอยู่ตรงไหนเนาะเนี่ย
กระบุรี
กระบุรี
โอ้
จังหวัด
ระนองค่ะ
ระนองตำบลป่าจัน
โอ้เรามาถึงระนองแล้วนี่
อ่า ระนองระนอง
หมู่สิบเอ็ด
มู
ตำบลปากจันอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง
ครับผม โอ้สุดยอด
ระนองระนอง
หมู่ที่สิบเอ็ด
พี่บัณฑิต พี่บัณฑิตตัวสูงดึงยอดให้ดูหน่อยยอดนั้นน่ะทำไมมันอ้วนไปอ้วนไปอย่างนี้ล่ะ โอ
ระวังหักนะเดียวเลยเออกาวินต้องบินแล้ว
้ เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวหักนะโอ้ยยอดทุเรียนหรืออะไรเนี่ยไปจิ้มผักนี่ไหมเนี่ย
สวยค่ะสวยเนาะ
ใช้อะไรนะพี่ผู้หญิง
โปรแคป
โปรแคป
ดีอย่างแรงดีอย่างแรง
ดี ดีอย่างแรง
ดีอย่างแรงนะ
ดีอย่างแรง
ครับ
กวินบินได้เชื่อถือได้ไหม
ก็เชื่อถือได้
ครับ
โอ้ผ่านนะผ่านนะ
ผ่านผ่าน
ครับ
โอ
อ่ากาวิน้บินได้เชื่อถือ
สุดยอดหลาว
ผ่าน
ได้
สุดยอด
ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะโอ้ยสุดยอดเอาเอาเอา
ครับ
เออมันเป็นที่ทรงก่อน ต้นเนี้ยกิ่งมันเป็นทรงสูง
อ๋อ
บางต้นกิ่งจะทรงย้วยๆมันก็เลยต้นเนี้ยต้นบางต้นออกไปทางกลาง ต้นนี้พุ่งอย่างเดียวคือกิ่งสูง อย่างต้นนี้พี่บัณฑิตก็คือต้องปล่อยใบไหล ให้มันดึงให้มันดึงกิ่งออกมางี้
ก็เนี่ยช่วงเดี๋ยวว่าทำใบไล่ทำอย่างไรเนี่ย เออยารู้อะ
ใส่ปุ๋ยทีที
ใส่ปุ๋ยทีที่
ใส่ปุ๋ยทีที
อ่า
ทุกเดือน ทุกเดือนอันนี้ประมาณเดือนละเดือนละสักสามกำมือ
ชาวสวนยังพอไม่ปัดทางเท่าไรที่ซึ่งเลยก็ต้องว่าขายใช้
ทุกเดือนนี่คือให้น้อยแล้วนะ
อ๋อ
ปกติเขาจะใส่ทุกสิบห้าวัน
นั่นน่ะ
แต่ปุ๋ยเราอ่ะมันอยู่ได้นานไง มันไม่เหมือนไม่เหมือนเคมีเคมีรีบใส่
อืม
ใส่น้อยแต่ใส่บ่อย นี่เปลืองแรงอีก เราก็ใส่เดือนละครั้งประมาณเนี่ยสามกำมือโรย
ไม่ดีอยู่แล้วเลยใส่ใส่น้อย
กับปองนี้ได้ไหมสับกับมือเนี้ยปองนี้นะเป็นกบรูนะ
ตรงนี้จะจะเยอะไปไหมเกือบเกือบเต็มแล้วกัน อันเนี้ยประมาณปีปีกับปี
ปีกับ
ไม่เอาอย่างนี้แล้วกันวันที่เก้ามิถุนา
หนึ่งหนึ่งเดือน
ปีที่แล้ว หกหก ผมปลูกอ่ะ
อ๋อมิถุนา
หกหก
ตอนนี้กรกฎาคือปีปีเดือนหนึ่ง
ปีกับเดือนนึง
นั่นแหละนั่นแหละ
ปีกับเดือนหนึ่ง
ปีกับเดือนนึง
พี่บอกว่ามันเพิ่งมาพุ่งตอนใส่โปรแคป
ใส่ยิบ โปรแคป
ยิปซัมโปรแคป
ยิบซ้ำโปรแคป
นี่ที่เพิ่งพุ่งเนี่ยนะ
ใช่เพราะว่าตอนแรก
อ๋อ ตอนแรกมันยัง
นี่กับ ตอนแรกมันมันเกรงอยู่เออ
ตอนตอนแรกไม่ได้เจอ
ไม่เจอ
<laughs> ไม่ได้เจอ
มันแกนแกนเหลืองๆที่ว่านะ
ไม่เจอ
ไม่ไม่ได้เจอคุณกวินไงตอน
อ๋อ
ว่าก็ไม่ได้เจอนะพี่พี่พอว่าเพื่อนบอกว่าเออลองแล่ตาโปรแคปของกวินบินได้
แรกไม่ได้เจอ
อ่าลองมาใช้แล่แล้วก็เลยเอามาลองแล่เออนี่เลยมันผงมันนี้อ่า
เออ เออ อ๋อ
นี่ว่านประมาณเรา
สองเดือนนั้นนะ
ไม่ได้
ที่ซื้อมา
ไม่ได้เราเดือนกว่ากว่า
ที่ซื้อมามันได้นะ
ถือได้แต่ว่ามาเจอคนไม่ได้ว่านทันที
อ๋อมาเออ
อ๋อประมาณใส่ไปเดือนกว่า
เออใช่
พุ่งเลยตอนนี้
ผงเลยผงเลย
อืม นี่ถ้าหาซื้อง่ายกว่าเดิมบัดนี้พุ่งไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ใช่เพราะเพราะตอนนั้นไม่รู้นะนี่ดีๆเขาเขาแนะนำมาว่าเออให้ห้าที่กับวินบินได้
อ๋อ
อาห้าในเพจ
เออ
อ่าพอพอว่าห้าเจอถึงก็สั่งสั่งยามาเออ
อ๋อ ตั้งยากมาก
<laughs> สั่งยามาเพราะว่าไม่ไม่เคยได้มีตามนี้
เออยังไม่ได้วางขายพี่ก็เลยหาซื้อยาก
เออ ใช่ ใช่ห้าซื้อยาแต่นี้เขามีวางค่ายทีนี้เลยตอนนานนี่แหละทีนี้ก็โอเค
อืม เออตอนนี้มีที่ชุมพรแล้วเอา
ใช่
ซื้อง่ายๆใกล้ๆอืมเห็นพี่บัณฑิตบอกว่าต้นข้างๆก็พุ่งใช่ไหม
ซื้อง่ายเร็วทีนี้ โอ้
เอากล้องเราไปดูต้นข้างๆหน่อย
ให้ดู ดู เจ้าของสวนก็อยากจะห้าที่ดีๆด้วยเออไม่กี่วันมันได้เป็นลูกนี่แหละ
โอ้ย
โอ้โห
เอานี่ไปจิ้มน้ำพริกอะไรได้บ้างนี่ นี่ยังไม่เจอปุ๋ยนะเจอปุ๋ยยัง
ไม่ได้
ยังยัง
ยังเลย
ถ้าเจอปุ๋ยจะขนาดไหนเอฟซี
เพราะไม่ได้ถือมาใส่ที่ปุ้ยเนี่ย
นั่นไงแค่เอ่ยแค่เอ่ยชื่อนี่ยอดพุ่งขนาดนี้
อ่าเพราะว่า เพราะว่าไม่ได้รู้ปุ้ยทีอ่านี่เพิ่งรู้
เอ อ ตอนนี้รู้ยังปุ๋ยอะไร
รู้ สิงโต
สิง สิงไม่ได้
สิงใหญ่สิงใหญ่
แต่ไม่ได้ซื้อที่หน้าดีกำลังจะไปซื้ออยู่สิงใหญ่
กำลังจะไปเติมปุ๋ยเพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ
อ่า ไม่ได้ใส่ที
อ่าปรับปรุงดินไปแล้วตอนนี้
จ่ายไป ก็ปรุงดินอย่างเดียว
ป๊อด นี่รอยมันแตกตั้งแต่ตรงไหนเนี่ย
เนี่ยจากนี้ไป
เนี่ยสองคืบได้ เอฟซี
นี่นี่จากจากใบนี้
เนี่ยเนี่ยนี่เนี่ย อันนี้อันนี้คือของเก่าขึ้นมาถึงนี่
จากใบนี้
ใช่
จ้า
นี่ของเก่าเขาจะเข้มเข้มดำๆหน่อย
อ่า นี่พอพอว่ามันจะได้กินเลยนะ
อ้าววัดได้ดู วัดได้ดู
ของคืบ
สองคืบพอดี
สองคืบ
สองคืบนิด
เดือนนะ
เดี๋ยวหักเดี๋ยวหักคุณพี่ผู้หญิงตีมือนะ
กว้างมาก ตีมือไหมหักเนี่ย หักนี่โดนตีมือนะ
อุ้ย
แล้วมันออกทุกทุกยอดเลยเนี่ยนี่ ไม่เว้นเลย
ยาก็มีรกนะ
โอ้อย่างนี้ อย่างนี้ปีหน้าเอาลูกนะ
ถ้าเป็นไปได้นะ นี่เนี่ยทว่าถ้าทำแปลงไม่ดี
อ่ะ
แปลงปาล์มมันก็ยาไส้เหมือนกันแหละ
อ้าวเดี๋ยวได้ล้มปลามาอีกแล้ว เอฟ ซี เอฟ ซี ต้นนี้ไปนู่นเลยยอด
เรากลัวอย่างเดียวกลัวเชื้อราเตายางนี่แหละ
โอ้โหแล้วมันแตกแตกหมดเลยเนี่ยทุกยอดเนี่ย
สวย
แตกทุกยอดเลย
อย่างนี้ยิ้มกว้างๆได้แล้วนะ
ผ่าน
ค่ะ เนี่ย
เจอกันต้องห้ามทำหน้าหมองหม่น
<laughs>
นี่ยิ้มแต่โหนี่จะถึงพื้นแล้วนี่ ดูสิ นี่นี่จะไปแบ่งให้หนอนกินได้มั่งนะ
โอ้ไม่อยากแบ่งหรอก <laughs>
สวยกว่านี้อีกนะใช่ไหม มีแบ่งหนอนกินได้บ้างนี่
ไม่ห้าเปอร์เซ็นต์นะห้าเปอร์เซ็นต์
แบ่งเพื่อนบ้างช่วงเนี้ย
ใช่
ช่วงฝนนี่แบ่งเพื่อนหน่อย
คนตกคนตกคนตก
ใครที่ว่าปลูกทุเรียนไม่โตก็ให้มาจ่ายของโปรโปรแคปของกวินบินได้นะครับนี่ผมอยู่ระนองนะจ่ายของคุณกวิน
กวินไม่ได้ นี่จะ จ่ายอยู่จ่ายอยู่
บินได้เนี่ยนี่ใช้ประมาณเราเดือนนึงขึ้นไปตรงเกือบเลยยอดนี้ที่แท้ไป ต้องจ่ายยิบซ้ำของโปรแคปของคุณกวินบินได้ครับ
จ่ายจริงๆนะเนี่ย
ครับจ่ายจริงๆไม่โกหก้
โอ ย
<laughs> จ่ายจริงๆนี่ไม่ได้โกหก
เออ
พี่วันลบเอายอดทุเรียนไปจุ่มน้ำพริกมั้งไหมนี่ทุเรียนที่ระนองนี่ยอดทุเรียนที่ระนองนี่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ